ตอนนี้เราอยู่ชั้นหก
มีเฉพาะเซต A ที่เป็นโค้กเท่านั้น
ลิโก้ค่ะ
หน้ากล่องอ่ะมันจะเหมือนแบบว่าเด็กวาดด้วยสีเทียนอ่ะ
เอาพี่ติดมาเดียว
เอ้า
เฮ้ย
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 มันนี่เลย
คือ
นี่นี่ไอ้ไฟสูงอ่ะ
โอ้โหเนี่ยเปิดฉลองซีรีส์ใน Netflix
สวัสดีครับพวกเรา
Hobby Gang วันนี้เรามาบุกรายการอัปเดตของเล่นกันดีกว่า
อ่ะ
หลังจากที่เราไม่ค่อยได้อัปเดตของใหม่ๆกันเท่าไหร่เออ
ไม่ค่อยได้ทำไม่ได้ทำสักพักแล้วด้วยอ่ะ
ก็เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันว่าแบบช่วงนี้มีอะไรน่าแบบ
อ่า
น่าซื้อน่าสะสมหรือว่าน่าเสียตังค์กันบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปดูกันว่า Mega Plaza สะพานเหล็กมีอะไรใหม่กันไปดูกัน
ไปดู เอ๊ะ
อ่ะตอนนี้เราอยู่ชั้นหกอ่า
ชั้นหกแล้วขึ้นมาแล้ว
ดูกล่องสุ่มกันหน่อยดีกว่าอัปเดตกันดีกว่าเออเอาไปไปไปเดี๋ยวพาไปดูร้านเซนดิโอกัน
เฮ้ยดูหน่อยว่ามีอะไรบ้าง คนเยอะเลยวันนี้วันอาทิตย์
เฮ้ยนี่นี่มอลลี่สเปซแบบ
อันนี้
box set ใหม่
นี่จะต่างกับที่เราเปิดไปไหม
มันต่างเพราะว่ามันมีตัวโค้กกับเนี่ยมี super secret ด้วยเห็นปะนี่ที่เราเปิดรีวิวให้เออ Space Molly นะหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เวอร์ชันสอง
ไปดูกันได้ไปดูกันได้
อ่าไปดูกันได้เออ
เซ็ต limited เลย
ใช่ limited เลยเราต้องจัดแล้วแหละมั้งเอ้ย
อ่าเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู
<laughs> เอ้น้องเนสเราเจอน้องเนสแล้วนี่
นี่น้องเนท ไอ้กล่องดำข้างหลังเนี่ยมันยังไงบ้าง
จะเป็นเหมือน special มีเฉพาะเซต A ที่เป็นโค้กเท่านั้น
ก็จะมี เอ บี บี เหมือนเดิม
ไม่มีมีแต่
เอ่อมีแค่ A ค่ะ
A อย่างเดียวเออ
มี A เซต
ใช่
เออ
เดียว
ก็คือได้ตัวโค้กแทนได้ตัวกาเซียไงอันนี้ร้านโชคดีมากได้เปิด
ใช่ ใช่
super secret เลย
พี่มีกรีดลั่น
แล้วพี่อามี่นี่กรี๊ดลั่นลั่นร้านเลยเหรอ
ใครเปิด กรี๊ดเลยเหรอ
อยู่ใช่ไหมวันนี้ไม่อยู่เออวันนี้ไม่อยู่
วันนี้ไม่อยู่วันนี้ไม่อยู่
พี่มี่เนี่ยปกติเวลาอยู่ร้านเวลาไม่มีกล้องอะไรเขาเป็นยังไงบ้าง
เป็นอย่างที่กล้องนั่นแหละ
อ่าอ่าเราไม่กวนน้องเลยอ่ะ
เออเออโอเคให้น้องเขาทำงานนะได้ครับ
น้องทำงานอยู่โอ เคครับ
มีเพื่อนคุณด้วยนะมันสวยเหมือนกันนะ
เฮ้
คือไอ้ก็ น่าจะเป็นกำมะหยี่มั้งแต่ว่ามันมี glitter แบบวาวาววาวเต็มตัวเลย
ก็ไม่ใช่เหรอ อ๋อนี่นี่นี่คือเซตที่เรารีวิวไป
นี่ ยังมีให้สุ่มอยู่
ที่นี่นะจ๊ะ
เอ้ยนี่หนักอ่ะ
อันนี้คืออะไร
อ๋อนี่เป็นแหวน
แล้วมันแหวนยังไงวะ
นี่ไงมีแหวนอยู่ข้างหน้าเห็นปะมันแยกออกมาใส่ได้นะ
แหวนของข้าแหวนของข้าแหวนของข้า
อันนี้ชื่ออะไรนะน้องเนทลิโค
อันนี้ลิโก้ค่ะ
เขาฮิตกันมากเลยนะ
เออใช่ อันนี้
อันนี้ตูนชอบอันนี้ที่ตูนชอบ
ใช่น่ารัก
มันชื่ออะไรจริงๆมันชื่ออะไร
ชินวูชินวูค่ะ
ชินวู
ใช่
อ๋อ
ชินวู
วอนเดอร์วอเดอร์ร้อยปีไงใครใคร
กิสโมเป็น
ใครที่ยังตามไม่ทันก็ไปดูคลิปเราได้แต่ผมก็ยังไม่ได้เอากิสโมไปสักทีเลยนะในแก๊งเซตมาเวลก็ยังอยู่นะเนี่ย
ที่คุณเอาไปหรือยัง
ผมยังไม่ได้เอาไปแต่ได้ข่าวว่าน้องอาร์เขาบอกว่าขายดีมากเหลือเหลือไม่กี่บล็อกเลยมั้งเออ
ใช่เขาเขาเก็บไว้ให้คุณหนึ่งบอกครับ
ใช่เหรอแล้วผมต้องเอาใช่ไหม
ต้องเอาแล้วก็
อันนี้คือ Spider-Verse นี่เซต The Flash เซตซีรีส์ The Flash นะจะจะดู
แต่มีแบทแมน
<laughs> ตกลงมันคือ The Flash ใช่ไหมมี The Flash ตัวเดียวอ่ะนอกนั้นเป็นแบทแมนหมดเลยอ่ะจริงๆอ่ะ
จะแบทตัวเดียว
secret ไม่ควรจะเป็นแบทแมนมันควรเป็น The Flash แต่ว่าสายฟ้าสายฟ้าเป็นอีกสีหนึ่งเออ
แต่นี้เขาไม่ได้ทำอย่างนั้นนะที่นี่เขาไม่ทำกันแบบนั้นอันนี้คืออะไรครับ
ใช่ สัตว์ที่เป็นผัก
ผักกาดเหรอ
เออสัตว์ที่เป็นผักมีไอเนี้ยกระหล่ำปีเนี่ยกระหล่ำปีคุณนุกเดอะคิดนะเนี่ยอ่ะดูดูด้านหลังว่า
ผักกาด
character เขาจะมีเป็นประมาณอย่างเงี้ย อย่างนี้อย่างนี้อ่า
เฮ้ย หน้ากล่องอ่ะมันจะเหมือนแบบว่าเด็กวาดด้วยสีเทียนอ่ะแล้วลงสีอ่ะ
เออผมชอบ art box มันนะเออ
อืม feel มันดีมากนะ
เขามีน้องเหมียวด้วยป่ะ
เขามีเหมียวทุกตัวเลยนี่ก็มีเหมียว
อ๋อแล้วนี่ก็มีเหมียวด้วยเจอลาบูบู
เฮ้ยอันนี้น่ารักอ่ะไอ้นี่มันมันมันเหมือนเบอร์เกอร์จริงเว้ยผมนึกถึงเบอร์เกอร์เยลลี่อ่ะ
เบอร์เกอร์ด้วย ที่มันมีสีสีแล้วหลายชั้นเนี่ยเออ
ใช่แม่งอร่อยจัดเลย
ซื้อได้เซเว่นนะเซเว่นก็เข้าได้นะ
ต้องเข้าแล้วพูดขนาดนี้ต้องมาแล้ว
ช่วยหน่อยนะคะ สนับสนุนหน่อยนะคะ
มันคือมาชิก้าเห็นไหมเห็นชื่อไหมมาชิก้าแซ
เออมาจิกาแซตัวปลามันขี่อยู่บนหัวด้วยไพ่ทาโร่ป่ะใช่ป่ะเพราะมันทาลอตอ่ะอ๋อมันเป็นกระต่ายใครใครชอบแบบสไตล์แบบยิปซีอะไรเงี้ยเออ
อาจจะ ใครใครสายมูสายมู
น่าโดนนะ เออเอาพี่ติดมาเดียวโอ้
อ้าว
เฮ้ย
โห
เฮ้ย
ไหนไหนมานี่เลยเนี่ย
มีมีให้พี่เสียตังค์หน่อยดีกว่า อ่ะไหนๆ
มานี่เลย
Crybaby ก็ โอ้โห
คาเบบี้
ราคาทะลุ
โอ้ยใครเบบี้มัน
คาเบบี้น่าจะไม่มี
จักรวาล
ไปไกลแล้ว
แล้วฉันหยิบแล้วฉันก็วาง
ไม่ใส่กางเกงยีนไม่ใส่ไม่แต่งตัวมาเลย
เคยเห็นคลิปที่เขาปั่นจักรยานแล้วขายโฉนดที่ดินสามร้อยล้านป่ะ
อ๋อคือคือตัวพี่
โจพี่พี่เอง
อยู่ๆก็มีเหยื่อมาให้แกล้ง
นี่เนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยอันนี้ผมเคยแกะรีวิวไปแล้วมันจะเป็นแบบเหมือนตัวแบบหน้ามันจะเป็นขนมปังใช่ไหม
คือจริงๆอยากให้ Crybaby พูดพูดตรงๆ แต่ว่าสู้ไม่ไหว เอาอ่ะสู้ไหวแต่ยังไม่อยากซื้อ
ที่เรารีวิวอ่ะไอตัว Crybaby ตัว
อ๋อจำได้จำได้แล้ว
ตัวกระต่ายอ่ะที่เรารีวิววันนั้นอ่ะหมื่นกว่าบาทใช่ไหมพอวันรุ่งขึ้นอ่ะหกหมื่น
พอช่องเราอะ
เดี๋ยวรอ Pop Mart มาเปิด ที่ว่าตอนแรกนึกว่าป๊อป
เขาจะเปิดยี่สิบสาขา
ใช่ตอนแรกนึกว่าสาขาเดียว ผมเลยมองว่ามันน่าจะลดแน่นอน
ด้วย
คงจะซื้อขาย secret กันเยอะขึ้น
เราแบบไม่ได้เตรียมกันมาก่อนเลยต้องบอกว่าเราไม่ได้เตรียมกันมาแล้วแล้ว
ไม่เตรียมอะไรเลย
ไม่เตรียมไม่เตรียม
แล้วบังเอิญเจอกันจริงๆวันนี้เราตะลุยพร้อมกับพี่ติ๊กกันดีกว่า
อ่า
ไอ้ Crybaby in the Wood เออ
แล้วไคเบบี้ดิ
เป็นท่านั่งหมดทุกตัว
น่าจะใช่อ่า
แกเลยไหม
ฉีดแบบชายฉกรรจ์
ได้อะไรอ่ะ
ตัวอะไรอ่ะชุดเหมือนชุดมวยปล้ำเลย
ใช่
<laughs> น้องแบบแคมปิ้งอ่ะมีเบ็ดตกปลา มีอะไรอย่างงี้ด้วย
มีไม้มีอะไรนะ
อ่ะเดี๋ยว
ดีมทอย
อ่ะเราแวะมาดิมน้อยด้วย
อ่ะ พา
โดนอะไรไปหรือยัง
แต่มีเข็มขัดไรเดอร์ที่เล็งไว้
อันนี้ก็เหลือเส้นสุดท้ายแล้วก็หมดหมดคลังแล้ว
เหลือเส้นเดียว
งั้นวันนี้พี่ติต้องโดนแล้วแหละ
พี่เอามาเล่นกันดีกว่า
เอ อ
เนี่ยเมื่อเช้าบันไดบอกว่าอ่ะฉันเสริมให้เลยแถมให้มีเสียงนักแสดงด้วย
ก็คือรุ่นอัปเกรดของตัวนี้อีกทีนึง
ใช่ครับเป็น
ก็มาทำตอน
อ๋อ
มีบันได
ที่มันจบไปแล้ว
ใช่ครับ
<laughs> ผมว่าพี่เขาก็ต้องดูอยู่แล้วผมขอหนึ่งตัวในดวงใจแล้ว
ครับ มาไรเดอร์ Eternal ครับจริงๆชอบเนื้อเรื่องที่เขาปูมาตอนหลังทำไมตัว Eternal อ่ะถึงเป็นคนแบบนี้
ใครอยากรู้ไปดูเอ้ย
ใช่
ในซีรีส์ของ Super Sentai เนี่ยมาดูดิ
ไหนครับอ่ะไปดูกัน
อันนี้จะเป็นตอนนี้ขาดแค่เกตเกตทรันทูล่า
อ๋อ
พี่ยังไงพี่เอาไปยัง
พอดีไม่ได้เล่นแล้วก็ไม่ได้ดูสักตอนเลยซีรีส์นี้ก็เลยไม่ได้ส่ง
อันนี้พี่พี่เหมือนพี่แบร์ซื้อไปแล้วเออ
ใช่ครับพี่แบร์ซื้อป่ะใช่ครับ
อันนี้เป็นตัวใหญ่ตัวใหญ่ไหมครับตัวตัวใหญ่
อันนี้สิบตัวโอ้ยดูกล่องดิ
ก็คือ
นี่ตัวเท่ากล่องเลยเหรอ
เนี่ย
อ่าถ้าตัวถ้าถ้าความสูงเนี่ยมันจะสูงประมาณ
ตัวเท่ากล่องนะ
กล่องอย่างนี้เลย
นี้ครับ
โหตัวใหญ่อยู่นะอ่า
อ่าจะมีก๊อตคาบุโตะครับ มี God อ่า Scorpion แล้วก็มี God Hopper
อ๋อเขาเอาไว้รวมร่างกับร่างหลัก
ครับแล้วก็จะมีตัวย่อย
มันมีกี่ตัวเนี่ย
มีตัวย่อยอีก
สองตัว นี่นะครับตัวย่อยอ่าตัวย่อยใช่ครับสองตัวถ้ารวมร่างหมดเลยเนี่ยจะเป็นยี่สิบตัวครับแมลงยี่สิบ
ไอตัวนี้เหรอ โอ้
ยี่สิบ
ตัว
โห
ตัว
คือหุ่น
นี่นี่นี่ไอ้ป้าย
โอ้
ยี่สิบ
ซูมหน่อย
โหเนี่ย
อันเนี้ยคือฐานทัพของพระเอกนั่นแหละ
โอ้โห โอ้
อันนี้มันเป็นคันสำเร็จหนึ่งต่อยี่สิบสี่
เป็นอาซึระดะ
เออใครใครรู้จักเรื่องนี้ก็คือไม่เด็กแล้ว
นะฮะ
มันสนุกมากเลยนะเรื่องนี้
โอ้ย ผมไม่เคยดู
โคตรมันเลยเออรถมัน transform อ่ะเออ
มันเท่ตอนที่แบบรถรถมันคุยได้
ผมไม่เคยดู
ใช่ครับเซตนี้ก็เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
คือราคากระดุงกระดิ่งเลยอ่ะ
หารหารต่อตัวก็ไม่กี่บาทเอง
เออนี่คืองานของเมกาเฮาส์
ใช่ครับงานของเมกาเฮาส์แท้ๆ
มันเมกาเฮาส์นี่คืองานแบบ
ไม่ก้าวของแพงนะ
ใช่มันเป็นงาน
ใช่
figure high-end อ่ะเฮ้ยเรนโงคุนี่เท่นะใครอยากได้เรนโงคุนี่เออ
เคียวจูโร่ เปิดไฟได้
ก็อดซิลล่าปีสองพันสิบเก้าอ่ะอ๋อนี่เปิดไฟได้
ก็คือไฟมันก็จะวิ่ง
อ๋อ
โอ้ยสมราคาแล้วแหละ
คองตัวนี้ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทคองมัน
อ๋อนี่มันขยับแขนได้ด้วยเหรอครับ
ใช่ครับขยับแขนขยับขาได้
อ๋อ
อ๋อสี่ประมาณสี่เก้าเก้าป่ะ
พอจะรู้เพียบเลยฮะมันมีหลายร่างมากเลยผมตามไม่ทันแล้วอะแต่ผมชอบเรื่องนี้ไอเสือไอสมิงไลก้า
ใช่ใช่
พวกคนแก่
นักสะสมในสมัยนี้ที่รุ่นรุ่นแบบอย่างพี่ติดรุ่นอย่างเราเรากันอย่างเงี้ยคือ
ไม่ค่อยชอบคำนี้
เหมือน เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันคือความเติมความฝันในวัยเด็ก
ใครมีชุดคลอสเปกัสซัสเซย่าเข้ามาในห้องเรียนนั้นคือเทพเจ้าแล้วนะตอนนั้นอ่ะ
มันแพงมากเลยครับ
ผมเชื่อเชื่อขอบคุณมากๆนะครับพี่ครับ
ครับพี่ผม
มาที่ไรคุยเล่นกันตลอดเลยขอบคุณครับครับ
ได้ครับพี่ไม่เป็นไรครับ
ว่าผมเพิ่งเอา Mark สี่ตัว suit up หนึ่งต่อสี่ไป
เดี๋ยวคืออะไรซื้อตอนไหนว่าแล้วทำไมเมื่อวานเงียบๆหายไปเลย
หมดเกลี้ยง
หมดเกลี้ยงแล้วด้วย
ไม่เจ ไม่เจ๊จอยแล้วประเด็นคือแบกแบกขึ้นชั้นห้าที่บ้านอะ
เดี๋ยวจะมีของอะไรเข้าอีกไหมครับ
น่าจะมี Wonder Woman ดิสนีย์ร้อยปีเข้า
อ่า
แล้วก็มี Black Panther
มีมันมีหน้ากากตอนที่นี่ด้วยที่เขาประลอง
ซื้อปะ
ไม่ผมไม่ได้ใส่แล้วคอนเทอร์
ไอ้ที่ใส่อยู่ก็เก็บแล้วก็ไม่แกะมันก็
ซื้อมาแล้วก็ถ่ายกล่องมาอวดแล้วก็ไม่แกะด้วยนะบอกพี่เอามาแกะดิไม่เอาไม่เอา
เจ๊จอยมีกล่องขายอย่างเดียวไหมไม่ต้องมีหุ่นแล้วก็ซื้อ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อ่า
มันเป็นมอลลี่มิกกี้เมาส์มันเคยออกตัว หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ มาแล้วไง
แต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือเป็นตัว limited
ใช่เป็นตัว limited นี่ไงของทีซีโร่เนี่ยตัวนี้มันละเอียดมันแบบมันครบมากแล้วเปิดไฟได้มัน transform ได้นะเปิดประตูเปิดประทุนเปิดอะไรอย่างเงี้ยได้นี่ที่เราพูดกันถึงเซนเซย่าเนี่ยก็เนี่ยอย่างเงี้ยแหละเออ
Power Ranger ขายทิ้งหมดแล้วครับซื้อซื้อมาจากปีก่อน
จีบีหาย ร้านทอยซิเลตนี่เขามี metal build metal composite ใช่ไหมครับ
มีเยอะมาก
เต็มเลยเพียบเลยพี่ติดมีเก็บหุ่นเหล็กมั้งครับไม่ได้เก็บ
ก็มีความคิดว่าจะซื้อสักตัวแต่ว่าเรายังหาตัวที่แบบ เป็นตัวแรกของเราอ่ะ
อ๋อ
ยังไม่เจอ
ไม่ได้ไรเดอร์สีทองแต่น่าจะเป็นงานครบรอบอะไรหรือเปล่าไม่รู้
คาคูเลนเจอร์นะ
เอส เอ็ม พี เอส เอ็ม พี นี่เป็นงานประกอบใช่ไหมพี่ติด
เอส เอ็ม พีใช่ใช่
ใช่ป่ะ งานประกอบเขาเขาคือตัวอะไรครับพี่ติด
ซีรีส์ ฮะ
เป็นงานของค่ายจีน แล้วมันเป็นตัวสำเร็จ
เขาดูดีไซน์ดูดีไซน์มันดูเท่เหมือนกันนะ
มันก็เรียกกันในหมู่ว่า Metal Build จีน
แต่ว่าลิขสิทธิ์ของของจีนเอง
ของจีนของจีน
ก็คือเป็นตัว
อ๋อ
character ของเขาเองด้วย
เออ
ใช่ครับไปก่อนแล้ว
ไป อ้าวพี่จะไปแล้วเหรอ
อ่าพี่ติดไปแล้วครับอ่ะเดี๋ยวเจอ
หิว
เจอกันนะครับพี่สวัสดีครับครับ
กันพี่ติดสวัสดีครับ เบต้าแคปซูลของชินปะ
ที่แปลงร่างเนี่ย
เออเนี่ยเนี่ยของชินอ่ะ
อันนี้ไม่ใช่ลาบูบูถือหรอ
มันจะคล้ายๆกันแต่ว่ามันจะเป็นไอไอของลาบูบูมันจะเป็นตัวนี้ไออุลตร้าแมนตัว original อ่ะมันเบต้าแคปซูลมันจะแบบเรียวๆหรืออันนั้นมันจะออกแบบอ้วนๆ
มาร้านพิกิตนี่ก็พร้อมติดคุกทุกเมื่อ
ไปดีวะ ทำไม
ขโมยของ
มีของใหม่ไหมครับวันนี้
มีจะหมดแล้วของ
เอ๊
นี่
ใหม่อ่ะ
ของใหม่จะหมดแล้วอ้าวมีอะไรบ้างอ่านี่ไดเซนก้า
อะไรของใหม่พี่ นี่
นี
นี่เพิ่ง่มาใหม่ๆเลยซิงซิง
ใช่สัปดาห์ที่แล้ว
ใช่ ก่อนก่อนหน้านี้ตัวรี
ใครสายมาครอสนะ
แต่ถ้ายี่สิบเก้าหมดแล้วตัวใหม่ล่าสุด
เฮ้ยแต่มันดูสวยมันแปลงร่างได้ปะ
แปลงร่างได้
เฮ้ยมันดูสวยเหมือนกันนะ
แต่ตุนแปลงร่างดูดิ
น้องนัวอันนี้งานประกอบ
งานประกอบ
อ่า
เป็นนางเอกเรื่องเนี้ยชื่อเรื่องไม่อ่านยากด้วย Singularity คุณรู้เปล่าว่าเขาแอบมาคนเดียวเอ้ยไม่ได้แอบมาคนเดียวแบกกับคนอื่น
ฮะ เฮ้ย ไม่ได้มา
มาทำอะไร
มา
มาทำอะไร
อ่าสะพายกีตาร์มาด้วยแล้วก็แบบแอคสาวว่าแบบผมเล่นกีตาร์
อ่า
ไม่มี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 
ที่แต่จริงๆเขาชอบแอบมานะเว้ยอาทิตย์หนึ่งเขาต้องมาวันที่ไม่มีคุณ
ใช่เหรอ
ครั้งหนึ่งใช่ทุกอาทิตย์
ไม่พูดตรงกันหน้ากล้องเลยต่างคนแม่งก็แอบมาเหมือนกันอะ
ข้างบน
ร้านผมอยู่ข้างบนเนอะ
เออไล่เขาอยู่ข้างบนคุณมาทำไม
ผมก็มา
มาใหม่
บ้านอยู่ตั้งไกล
คือประเด็นอ่ะมาเนี่ยมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีน้อง
มาเองใช่แต่ว่าเนี่ยเวลามาถ่ายคลิปอ่ะเบิกตังค่ารถทุกครั้งต่อไปนี้ก็ไม่มีแล้ว
ไม่
ตัวนี้
ไอ้ตัวนี้ชื่ออะไรอ่ะ
ที่ตรงทางนี้
ไอ้ตัวนี้น่ารักว่ะ
นี่
ต้องซื้อเจ็ดตัวเลยเหรอโอ้มาต่ออย่างเงี้ย
กินหาง
นี่ เขาต้องพูดอย่างนี้แหละที่พี่ไก่พูดมาทั้งหมดไม่ใช่เรื่องจริงมันเป็น
เรื่องจริงแหละผมเชื่อเนี่ย
ผมนัดสาวคนนู้นคนนี้อะไรผมมีอยู่คนเดียวผมจะไปนัดใคร
เออเนี่ยเนี่ย
สาวคนไหนก็สาวคนเดียวคนนั้นน่ะคุณอาจจะคุณก็ชอบบอกว่านัดสาว
เออเนี่ยดูดูในไก่แกดูในไก่แกแล้วมาดูในไก่แก
เออ
โอ้ยไปเถอะกูไปแล้ว
เออ
ดีทอยนะ
อ่าได้ครับขอบคุณที่เที่ยวมากนะครับ
ใช่
ขอบคุณดีทอยครับขอบคุณพี่ไก่พี่ไอครับ
ผม ไอคือไอเซตไอซีรีส์เนี่ยมันคือคิวตี้ของค่ายพามวันนะเนี่ยมันจะเป็นตุ๊กตาเหมือนตุ๊กตาเย็บผ้าเย็บอะ พี วี ซี เนี่ยแหละแต่ว่ามันทำ texture เหมือน
อ๋อ
เป็นตุ๊กตาเย็บผ้า แต่มันก็ทำซีรีส์ออกมาจากการ์ตูนอนิเมะเรื่องอะไรแบบเยอะออกมาเยอะมากเลย
เรียกว่าออกมาหลายเรื่องแล้ว
แต่ว่าอีวานเกเลียนมันจะเป็นตัวซีรีส์แรกๆเลยที่ออก อันนี้ก็น่าจะหายากแล้วนะนี่มีของ
คล้ายๆกับที่เรารีวิวตัวพันเปอร์เซ็นต์นั่นแหละแต่อันนี้มาเป็น
เอออันนี้มันเป็นเป็นตัวเล็กร้อยเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่เขาบอกว่าซีรีส์ช่วงนี้อีวานเกเลียนรู้สึกจะเป็นกระแสเพราะว่ามีการไป collab กับพวกอาร์ตทง art toy อะไรอย่างเงี้ยนะเออมันก็เลยปังขึ้นมา
ก็เลยแบบปังขึ้นมาอีก
ออกให้ใช่ไหม
ตกใจคนข้างหลังร้านพี่ท็อปมากเลย
นี่คืออะไรครับ
พอดีมีนามิอยู่ตัวหนึ่งก็เลยแกะลูฟี่เพิ่มครับ
อ๋อนี่ เอส เอฟ เอส เหรอใช่ปะ
ไม่ใช่ตัวนี้งานงานเมกะเฮาส์
อ๋องานของเมกาเฮาส์เปิดฉลองซีรีส์ใน Netflix
หนอยังไม่ได้ดูเลย
ยังไม่มาสามเอ็ดสามเอ็ด
มันยังไม่มา
อ้างไม่ได้ดูไปก่อนอย่างน้อยก็ไม่ผิดใช่ถ้าบอกอ๋อใช่ดูแล้วอ้าวผิดเลย
ใช่ อ่า เขาจะมาอีกทีเมื่อไหร่เนี่ยพี่ท็อป
ช่วงนี้น่าจะยังช่วงนี้เนาะเขามีงานกันอยู่เยอะ
อะไรยังไงก็ติดตามอ่าติดตามที่ช่องของน้องฟังโกะแล้วกันเออเนาะ
ไว้ถามเขาก่อน อ่า ใช่ครับ
เพื่อนล่าสุดไอ้ไอ้ที่ผมดูไปที่เขาไปทำรายการไอศครีมอ่ะ
อืม
ก็นี่ไงเดี๋ยวเรา
แล้วก็ถาม
เออ
เราทำบ้านผีบ้าง
พี่ถามพี่ต้ามแก
จัดทีมเลยพี่ท็อปพี่แบร์
เออ
โอ้คนนั้นกรีดคนแรกวิ่งเลยหัวฟูวิ่งหนีคนคนแรกเลยผมไม่ต้องทำด้วย
เดียวกัน ก็ฟูอยู่นะ
ก็ผมเห็นเขาไลฟ์ที่ห้าชั่วโมงอะ
นานที่สุด
ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน
คุณก็ไปล้อเลียนพี่เขาเออ
ล้อเขาได้แหละสนุกแล้ว
ยกมือขอโทษกันด้วยขอโทษนะ
ขอขอโทษครับวันหลังจะล้อใหม่
ของใหม่ของใหม่ก็มีเนี่ยครับส่วนใหญ่จะไปตามเก็บให้มันแบบ full set อะไรไปเลย
อันนี้คือเซตของเอ
ของเอโลชั่น
อ๋อ
ก็ครบหมดเลย
มอลลี่เหมือนกันเป็นมอลลี่
ใช่ครับสีธรรมดาสิบสองตัวสีพิเศษสิบสองแล้วก็ secret กับ super secret
Hip Hop Singer
มันมีเก้าแบบอ่ะอยากได้สีอะไร
ชมพู
พี่เปิดให้เอาวะล่ะ
รู้เหรอ
เออเฮ้ยถ่ายซูมเข้ามาดิพี่ท็อปอภินิหาร
รู้
อ๋อมันเปิดแบบนั้น
เอาไปเลยสีชมพู
เฮ้ย
แกะแล้ว ใช่ <laughs> ป่ะเมื่อกี้แกะแล้ว <laughs> ผมก็ว่าเอ๊ะมันจะไปฉีกง่ายจังวะ
เราเก็บไว้ให้สาวๆไง
อ๋อ
อุ้ย
จัดไป
อ๋อเป็นหน้าไอ้นี่ไอ้ตัวสกอมแพนด้า
อุ้ย
คือตอนแรกอ่ะพี่อยากได้สีดำเสร็จแล้วมาเปิดมาชมพูนี่หว่า
คือไอเราก็ว่าเอ๊ะทำไมพี่ท็อปแม่งแม่นจังวะ
ซีรีส์ art toy นี่เขาทำทำแบบ product แบบเกือบทุกอย่างเหมือนกันนะ
ก็
ใช่
เห็นรู้ว่าเออเป็น
ตอนนี้เป็นสร้อยข้อมือเห็นยังข้างหลัง
ไหนมีสร้อยข้อมือด้วย
ใช่
อันนี้เขาโดนไปแล้ว
ใช่ อันนี้น่ารัก
เดี๋ยวเรามาทำเรื่องดิจิมอนเรื่องของเล่น
อ่า
V-Pet อ่า
ครับ
V-Pet เป็นยังไงเพราะว่าช่วงนี้มันเหมือนมีกระแสกลับมาอีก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 รอบหนึ่งใช่ไหมพี่ท็อป
ใช่ใช่ใช่ครับมีทำเป็นจอสีมีทำเป็นตัวพิเศษอะไรเงี้ยตัวครบรอบออกมาเต็มเลยการ์ตูนภาคสองจะเข้าด้วยไง
อ่า อ่า ใครอยากดูเรื่องดิจิมอนหรือของเล่น V-Pet เนี่ยเดี๋ยวรอติดตามดู
อ่ารอดูครับ
ครับ
นะครับ
ให้พี่ท็อปฝากร้านอีกที
อ่า
เอากุญแจมาดิฝากเลยแป๊บนึง
เอามาเลย
ก็ออนท็อปทอยครับอยู่ชั้นหนึ่งครับข้างบันไดเลื่อนมีสองห้องครับ เอ หนึ่งหนึ่งแปดกับ เอ หนึ่งสี่สี่ครับผม
อ่าโอเคขอบคุณมากครับพี่ท็อปครับสวัสดีครับ
อ่ะ
เป็นไงบ้าง
วันนี้เราก็พามาอัปเดตของเล่นกันที่ Mega Plaza สะพานเหล็กอะที่เราเดินดูอะของใหม่ก็เพียบเลยนะคนเยอะมากเพราะวันนี้เรามาถ่ายเป็นวันอาทิตย์ด้วยแล้วก็อย่างที่เราไปดูเรื่องร้าน
อ่า
Dream Toy เนี่ยของก็มาลงเติมกันแบบเยอะมากเลยนะ
เรื่อยๆเลยนะเริ่มตลอดนะ
และราคาดีๆทั้งนั้นเลยเพราะมันเป็น
โอเคเลย
outlet ต้องบอกว่าของร้าน Dream Toy ที่ชั้นหกอ่ะมันเป็น
อ่า
outlet ของ Dream Toy เพราะฉะนั้นอ่ะสินค้าที่วางใน outlet อ่ะราคามันจะถูกเป็นเป็นของดีของ rare เฮ้ย
บางอันก็ไม่มีแล้วอ่ะ
เก็บไปสะสมหรือว่าเล่นอะไรเงี้ยก็เราว่ามันก็ ผมว่ามันก็โอเค
โอเคนะ
ของใหม่ก็มีนะ
ของใหม่มีครับ
ของใหม่ก็มีแต่ว่าแค่ไม่ได้ไม่ได้ร่วมโปรโมชั่นจอยก็มี Iron Man Mark สี่เข้าใหม่ แต่ว่าของหมดไปแล้ว
ก็หนึ่งในนั้นก็ของคุณไหมฮะ
ใช่ผมนั่งอุ้มแบบว่างานพิกิจก็จะมีของอัปเดตเข้า มีกล่องสุ่มบ้าง มี art toy บ้าง
อ่า
มีหุ่นเหล็กบ้างแล้วพี่ท็อปว่ามีของใหม่เข้า ใครอยากได้อะไรใหม่ๆ ก็ลองมาดูมาเดิน Mega Plaza สะพานเหล็กเสาร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยว่างๆเลิกงานอะไรเงี้ยก็มาเดินกันได้เออ
ได้ครับหรือ ถ้าไม่รู้ว่าจะแวะไปร้านไหน ก็ตามที่เราถ่ายไปทั้งหมดเลยครับ
อ่า
ตามรอยได้เลย ตามพวกเรา Hobby Gang นะครับ Facebook YouTube ไอ จี TikTok ด้วยนะครับ
แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe พวกเราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย การกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนี่ย มันจะทำให้คลิปของเราอ่ะเด้งอยู่หน้าฟีดของเพื่อนๆขึ้นมาทันที เวลาเราลงคลิปใหม่ๆ หรือคอนเทนต์ใหม่ๆ เพื่อนๆจะได้ไม่ตกข่าวสารของเราที่เรานำเสนอไป
ใช่ครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร คุณอยู่แก๊งเดียวกับเรา เพราะพวกเราคือ Hobby Gang รีบไปก่อนฝนจะตกแล้ว
พวกเราคือ Hobby Gang เจอกัน
บาย